Five, four, three, two, one. ครับผมน,นายอนันต์โคตรคำครูกศนตบลกศนเขตน้องแคมนักศึกษาครับวันนี้เราจะมาเรียนวิชาวิทยาศาสตร์ในระดับมอปลายกันนะครับในเรื่องการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมนักศึกษาครับทราบหรือไม่ว่าลักษณะทางพันธุกรรมนั้นหมายถึงอะไรนะครับลักษณะทางพันธุกรรมก็คือลักษณะของสิ่งมีชีวิตที่มีการถ่ายทอดจากรุ่นหนึ่งไปสู่อีกรุ่นหนึ่งได้นะครับ โดยจะถ่ายทอดในลักษณะของอาทางยีนนะครับยีนก็คือเป็นการควบคุมลักษณะต่างๆของสิ่งมีชีวิตนะครับยีนจะอยู่บนโครโมโซมนะครับแล้วก็โครโมโซมก็จะอยู่ในนิวเคลียสของเซลล์อีกทีหนึ่งนะครับลักษณะทางพันธุกรรมจําแนกได้ออกเป็น2ประเภทนะครับท่านสครับลักษณะที่1ก็คือลักษณะที่มีความแปรผันต่อเนื่องลักษณะนี้นะครับ เราจะดูจากไหนได้นะครับอย่างเช่นสีผิวความสูงไอคิของคนเรานะครับลักษณะเหล่านี้จะควบคุมด้วยยีนหลายคู่ยีนจึงมีอิทธิพลต่อการควบคุมลักษณะดังกล่าวเนี่ยน้อยแต่ว่าสิ่งแวดล้อมนะครับจะมีอิทธิพลมากกว่านะครับลักษณะที่2ก็คือลักษณะพันธุกรรมที่มีความแปรผันไม่ต่อเนื่อง ลักษณะนี้นะครับเราจะสังเกตได้ชัดเจนมากนะครับอย่างเช่นความสามารถในการห่อลิ้นจํานวนชั้นของตาความถนัดของมือด้านขวาหรือด้านซ้ายนะครับลักษณะเหล่านี้ควบคุมด้วยยีนน้อยคู่นะครับยีนจึงมีอิทธิพลต่อการควบคุมลักษณะดังกล่าวแต่สิ่งแวดล้อมจะมีอิทธิพลน้อยกว่านะครับการศึกษาแบบแผนการถ่ายทอดลักษณะทัรธสุกรรมนี้ าจากพืชและสัตว์นะครับบางชนิดโดยศึกษาจะได้ทดลองและก็ลักษณะทางพันธุก,กรรมได้แก่ความสูงรูปร่างใบหน้าขนาดของผลหรือสีของสิ่งที่เราจะาทดลองนะครับเป็นต้นงั้นเดี๋ยวเราไปดูวิดีโอกันนะครับเคยสงสัยกันไหมคะว่าทำไมหน้าเราแต่ละคนจึงมีรูปร่างหน้าตาที่คล้ายกับคุณพ่อคุณแม่หรือเพราะเหตุใด น้องในแต่ละครอบครัวจะมีหน้าตาละไมคล้ายคลึงกันซึ่งเป็นลักษณะเฉพาะของแต่ละครอบครัวถ้าสงสัยเราไปเริ่มค้นหาคำตอบของคำถามเหล่านี้กันดีกว่าค่ะคำตอบกำลังรอเพื่อนๆอยู่แล้วในบทเรียนเรื่องลักษณะทางพันธุกรรมไปกันเลยค่ะสิ่งมีชีวิตแต่ละชนิดไม่ว่าจะเป็นคนสัตว์หรือพืชต่างมีลักษณะเฉพาะและแตกต่างจากสิ่งมีชีวิตชนิดอื่นจากตัวอย่างสิ่งมีชีวิตที่เพื่อนๆเห็น จะเห็นว่าหนูกับแมวมีลักษณะรูปร่างหน้าตาที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงคราวนี้เพื่อนๆลองหันไปรับรอบสังเกตบุคคลรอบตัวดูบ้างนะคะเพื่อนๆจะพบว่าแต่ละคนมีลักษณะที่แตกต่างกันบางคนมีตาชั้นเดียวบางคนตาโตบางคนผมหยิกบางคนผมตรงซึ่งลักษณะต่างๆเหล่านี้เป็นสิ่งที่ได้รับการถ่ายทอดจากรุ่นพ่อแม่ไปสู่รุ่นต่อๆไป ลักษณะของสิ่งมีชีวิตที่กล่าวมาทั้งหมดมีความเกี่ยวข้องกับคําว่าลักษณะทางพันธุกรรมถึงตอนนี้เพื่อนๆคนเก่งบอกได้ไหมคะว่าสรุปแล้วว่าลักษณะทางพันธุกรรมหมายความว่าอะไรถ้ายังไม่ทราบไปฟังคําตอบจากพี่ยูเรนัสพร้อมกันเลยนะคะลักษณะทางพันธุกรรมมีหน่วยที่มีคุณสมบัติควบคุมลักษณะต่างๆของสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่าพันธุกรรมหรือกรรมพันธุ์การศึกษาพันธุกรรมและความรู้ทางวิทยาศาสตร์ ที่ว่าด้วยหลักเกณฑ์ของการถ่ายทอดลักษณะของสิ่งมีชีวิตจากรุ่นหนึ่งไปรุ่นหนึ่งเราจะเรียกว่าพันธุศาสตร์ค่ะในการสังเกตลักษณะทางพันธุกรรมเพื่อนๆสามารถสังเกตได้จากสองประเด็นดังนี้ 1. ลักษณะของสิ่งมีชีวิตที่สามารถสังเกตได้ง่ายได้แก่ลักษณะรูปร่างหรือลักษณะอื่นๆภายนอกเช่นลักษณะเชิงผมสีผม การมีติ่งหูหนังตาการมีรักยิ้มลักษณะขวัญที่ศีรษะความสามารถในการห่อลิ้นหรือความสามารถในการกระดกโคนนิ้วหัวแม่มือเป็นต้น 2. ลักษณะของสิ่งมีชีวิตที่สามารถสังเกตได้ยากต้องใช้วิธีการซับซ้อนในการสังเกตเช่นหมูเลือดสติปัญญาความถนัดและโรคต่างๆค่ะ ลักษณะทางพันธุกรรมทำให้เราสังเกตเห็นความเหมือนและความแตกต่างกันของสิ่งมีชีวิตซึ่งพบว่าสิ่งมีชีวิตชนิดเดียวกันที่เกิดจากการผสมกันระหว่างเซลล์สืบพันธุ์ของพ่อและแม่จะทำให้ลูกที่เกิดมามีลักษณะเหมือนหรือคล้ายคลึงกันกับพ่อและแม่ของตนเองแต่ก็มีลักษณะบางอย่างที่แตกต่างกันบ้างซึ่งลักษณะที่แตกต่างกันนี้เกิดจากความแปรผันทางพันธุกรรมนั่นเองค่ะ การแปรผันทางพันธุกรรมมีผลทําให้สิ่งมีชีวิตมีลักษณะทางพันธุกรรมที่แตกต่างกันสามารถจําแนกประเภทของลักษณะทางพันธุกรรมได้สองประเภทคือลักษณะทางพันธุกรรมที่มีความแปรผันไม่ต่อเนื่องกับลักษณะทางพันธุกรรมที่มีความแปรผันต่อเนื่องเราไปศึกษาลักษณะทางพันธุกรรมประเภทแรกกันก่อนนะคะลักษณะทางพันธุกรรมที่มีความแปรผันไม่ต่อเนื่องเป็นลักษณะทางพันธุกรรม ที่สามารถแยกความแตกต่างได้อย่างชัดเจนเกิดจากอิทธิพลของกรรมพันธุ์เพียงอย่างเดียวเช่นมีลักยิ้มหรือไม่มีลักยิ้มมีติ่งหูหรือไม่มีติ่งหูความสามารถในการห่อลินได้หรือห่อลินไม่ได้สำหรับลักษณะทางพันธุกรรมที่มีความแปรผันต่อเนื่องเป็นลักษณะทางพันธุกรรมที่ไม่สามารถแยกความแตกต่างได้อย่างเด่นชัดเช่นความสูงน้ำหนัก โครงร่างสีผิวซึ่งเกิดจากอิทธิพลของกรรมพันธุ์และสิ่งแวดล้อมร่วมกันเช่นในเรื่องของความสูงถ้าร่างกายได้รับสารอาหารถูกต้องตามหลักโภชนาการและมีการออกกําลังกายก็จะทําให้มีร่างกายสูงได้ดังนั้นความสูงจึงเป็นลักษณะทางพันธุกรรมที่ไม่สามารถแยกความแตกต่างได้อย่างเด่นชัดนั่นเองค่ะเพื่อนๆทราบไหมคะว่า สิ่งที่มีอิทธิพลกับการถ่ายทอดพันธุกรรมของสิ่งมีชีวิตคืออะไรเก่งมากค่ะคำตอบคือยีนยีนเป็นสิ่งที่มีอิทธิพลกับการถ่ายทอดทางพันธุกรรมของสิ่งมีชีวิตซึ่งตัวอย่างลักษณะการถ่ายทอดทางพันธุกรรมที่ได้รับอิทธิพลจากยีนได้แก่หมู่เลือดโรคตาบอดสีส่วนลักษณะทางพันธุกรรมบางอย่างอาจถูกควบคุมโดยยีนร่วมกับสิ่งแวดล้อมได้แก่สีผิวสติปัญญาน้ำหนัก และส่วนสูงเป็นต้นว่าหมดเวลาซะแล้วละค่ะพบกันใหม่คราวหน้ากับหน่วยการเรียนรู้เรื่องการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมส่วนจะเป็นบทเรียนเรื่องอะไรนั้นต้องติดตามค่ะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วไม่ได้ครับหลังจากที่เราชมวิดีโอกันแล้วเดี๋ยวเราไปทำใบงานกันเลยนะครับ